ตอนที่ที่แฟนเนี่ยเริ่มมีปัญหาสุขภาพคร่าวๆนี่ประมาณกี่ปีสิบปีได้ไหมได้ค่ะประมาณสิบปีที่แล้ว่ะส<ช>ิบปีที่แล้ว<ช>อาการเริ่มแรกเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะเคบนปวดเอวปวดเอวปวดเอวก่อนแล้วก็ปีที่สองปีที่สามนี่เริ่มล้าลงขาเลยขาแกเริ่มตึงก,ก่อนจะนอนแกต้องให้บีบให้ให้บีบให้ทุกทุกคืนถ้าไม่บีบนี่นอนไม่ได้ไม่ได้นอนไม่ได้เลย ปีที่สี่นี้พาแกไปตอกเส้นอยู่ที่ข้างนะอย,อยะู่ปากเกตตอนที่เราทําก็ดีดออกเรากลับขึ้นมาก็มันเริ่มมันเดิมปวดมันเดิมปวดมันเดิม,ม,ดมใช่ค่ะ,คะแล้วก็คนอื่นพูดว่าตรงนี้ตรงนั้นพาไปฉีดแล้วหายก็พาไปไปกลับมาได้สองอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปอีกมันดมไ,มได้ไปอีกใช่ค่ะ,ะที่เขาโฆษณาตามทีวีเราดูโ กินครั้งแรกก็หายพอกินไปอีกแป๊บเดียวก็มันเริ่มมันเดิยแกปวดเยอะคทีนี้แกก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะอยู่อยู่ด้วยไม่นานคถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึงตึงแล้วทีนี้มันเดินไม่ได้คแกก็ตอนเช้าแกก็คานเหมือนเด็กที่กําลังหัดคานเดินออกคานออกมาจากข้างในที่นอนแล้วทีนี้แกก็บอกว่า นที่เจ็บเนาะแกก็รู้ตัวเองดีทีนี้แกก็บอกว่าดูแลดูเด้อเป็นแบบนี้น่ะมันมีหายดอกแกก็บอกอี้ดูก็ไดคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับตอนนั้นนี่แบบเราเนาะเรารู้สึกนะแล้วทีนี้เนี่ยได้มารู้จักกับอ่าสมุนไพรคู่นี้ได้ยังไงอ๋อคือหนูไปขายปลานะคะคได้แม่กเกษมก็ได้บอกอค่ะเดยบอกแกว่าลองดู ถ้ามันเป็นยังไงก็วันแป่เงินชนี้ไม่เสียอะไวันแรกทานยังไงครับบอกแกว่ากินคู่กันแกก็บอกว่าอกินคู่กันแล้วมันจะนอนดับได้ยังไงก็เลยบอกแกว่าไม่เป็นไรบอกเพื่อนบอกให้กินคู่กันไปกินเถอะบอกแกอย่างนี้ก็ดีแกก็เลยกินกินตอนไหนครับตอนเช้าค่ะตอนเช้าผสมกันอย่างละอย่างละซองอย่างละซองเลยนะครับทีนี้มาที่คุณพี่ หลังจากที่เราได้กินวันแรกกินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้นครับสี่ห้าชั่วโมงนี่แล้สี่ห้าชั่วโมง,โมงแต่ก่อนที่จะกินเนี่ยตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกินตืนไม่ได้ลุกเดินไม่ได้เลย,เต,เยตึงไปหมดแล้ว <ๆ S 1> หลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไปความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกดีว่าอังไม่ตายแล้วยังไม่ตายแล้ววันรู้สึก จากที่มันเคยตึงมันไม่ตึงสบาย,ย,ยึ้นเยอะสบายึ้นเยอะโล่งเบาเนื้อบาตัวไหมครับเบาครับเบาเนาะแล้วก็วันแรกผ่านไปทีนี้วันที่สองตอนเช้ากินอีกเหมือนเดิมเลยสังเกตอาการวันที่สองรู้สึกยังไงบ้างดีขึ้นเยอะแล้วไปทําอะไรบ้างครับวันที่สองไปขึ้นแผ่นไปขึ้นแผ่น <laughs> ยกแผ่นหนักๆนี่อ๋อยกแผ่นหนักๆ ก่อนหน้านั้นยกได้ไหมมันยกไม่ได้หรอกยกไม่ได้เลยอันนี้คือวันที่สองแล้วมีอย่างอื่นไหมครับที่ไปทํานอกจากยกยากวันนั้นมันมันยกเกียบค่าเลยยกเกียบค่าเลยตั้งแต่กี่โมงสิบโมงถึงสี่โมงเย็นโอ้สิบโมงถึงสี่โมงเย็นเลยแล้วมีอาการปวดไหมครับตอนที่ยกไม่ปวดคนระับไม่ปวดเลยโอ้นี่คือวันที่สองนะวันที่สามคิดอีก ยินเหมือนเดิมแล้ววันที่สาไปทําอะไรไปแยกไข่บัแดงแยกไข่บดแดงปกติแล้วนี่ไปแย่ไม่ได้เลยไม่ไม่ได้แต่วันนั้นแย่ไข่บัแดงแย่ได้ได้ตินต้นไม้ก็ได้ตินต้นไม้ก็ได้อีกไม่น่าเชื่อนะครับก่อนหน้านั้นนี่คือทําอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยไม่ได้หลังจากสามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหมดีใจค่ะตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่ะครับห้าหกวันนี้และคห้าหกวันครับก็ คิดว่าเป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ไหมอันนี้ค่ะเป็นค่ะ,เป,คะเป็นเพราะสมุนไพรคู่นัวมั่นใจค่ะแต่โกลน,นี่แฟนโบในรายย่างก็ได้ตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเก็บกินครับดีใจนะครับดีใจผมก็ดีใจครับอย่างน้อยๆมันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะจากที่เรารู้สึกไม่มีหวังเนาะ แต่พอมาได้ขนาดนี้เนี่ยผมก็ดีใจด้วย